กระเจี๊ยบครับ ต้องเก็บไปกินครับ ไม่งั้นจะแก่ครับ ลูกนี้ก็เป็นโค้งๆ เป็นวงกลมครับ จะว่าเสี้ยวพระจันทร์ก็ไม่ใช่ครับ เพราะว่าโค้งเยอะกว่าเสี้ยวพระจันทร์ครับ เขาคงจะไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ ก็เด็ดไปดีกว่าครับ น่าจะหากรรไกรมาตัด <laughs> นี่ครับ งอเป็นเลขศูนย์เลยครับ เป็นวงกลมครับ กระเจี๊ยบ แต่ละลูกก็จะไม่เหมือนกันครับ รูปทรง อันนี้ก็ยาวครับ เหมือนจะแก่ไปแล้วครับ เก็บแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนครับ วันนี้ก็ได้ผลผลิตกระเจี๊ยบสามลูกครับ ส่วนผักก็เหมือนจะไม่โตครับ แก่นๆ ครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร น่าจะเป็นที่ดินนี่แหละครับ เป็นที่การบำรุงรักษาของเราที่ไม่สม่ำเสมอครับ ผักก็เลยไม่สมบูรณ์ แม้จะรอดจากหอยทากมาได้ แต่ว่าก็ไม่โตเท่าที่ควรครับ ตรงนี้ก็เป็นเหลืองๆ แก่นๆ ครับ ส่วนต้นนี้ก็เหมือนจะสวยอยู่ครับ <laughs> ผักกาดครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนช่วงเช้าๆ ครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าของวันพุธที่ 22 เดือนตุลาคม 2568 ครับ เวลาประมาณ 06 นาฬิกา 36 นาทีครับ ตอนนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ บรรยากาศโดยทั่วไปก็คล้ายๆ กับจะหมดฝนแล้วครับ ฝนเริ่มตกน้อยลง อย่างเมื่อคืนก็ไม่มีฝนครับ ผมก็แหกขี้ตามาจะมาดูฝนดาวตกครับ <laughs> จะมาดูดาวตกกับเขาครับ กับเด็กๆ ครับ เขาบอกว่ามีดาวตกครับ ช่วงประมาณ 4-5 ทุ่มครับ เด็กๆ เขาก็เห็นกันครับ เขาบอกมีเห็น ผมเห็นเขาร้องตื่นเต้นก็วิ่งออกมาดูกับเขา พอผมมาก็นั่งรอจนเหงือกแห้งครับ ก็ไม่มีครับ จนง่วงนอนครับ ก็เลยต้องยอมแพ้ครับ เข้าไปนอนครับ ประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆ ครับ ตอนนี้ก็ยัง มึนๆอยู่ครับ <laughs> นอนดึกครับ เพราะว่าอยากจะเห็น ดาวตกครับ ปกติแล้วดาวตกหรือว่า ผีพุ่งใต้ก็สมัยที่เป็นเด็กสมัยอยู่ตามท้องไร่ท้องนาช่วงหน้าหนาวนี่ครับ ช่วงที่เขาเรียกว่าไปนอนนาครับช่วงที่เกี่ยวข้าวครับไปนอนเฝ้าข้าวก็ กลางคืนท้องฟ้าจะมืดครับแล้วก็มี ดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้าครับมองเห็นได้ชัดเจนกว่าทุกวันนี้ครับเพราะว่าเขาไม่มีแสงไฟมาแทรกครับ ฟ้ามืดก็จะมืดจริงๆครับก็จะเห็นแต่ดาวครับ ก็จะเห็นเรื่อยครับผีพุ่งใต้หรือว่าดาวตก นานๆก็จะ วูบมาทีวาบมาทีครับ ก็ไม่ได้ อะไรมากมายครับแต่ว่ายุคนี้เขาบอกว่า เป็นฝนดาวตกครับก็ตื่นเต้นครับฝนก็แสดงว่าน่าจะมีปริมาณดาวตกที่เยอะครับ ก็เลยอยากจะเห็นกับเขาบ้างครับ ยังไม่เคยเห็นครับฝนดาวตกครับ ก็เมื่อคืนกะจะดูก็ พลาดไปครับเพราะว่า ทนไม่ไหวครับง่วงนอนก่อนครับ สวนผมตอนนี้ก็ยังมี มะเขืออยู่ครับมะเขือ ตอนนี้ก็จะเน้นเป็นสีม่วงครับ <laughs> สีเขียว แทบไม่มีครับขนาด ตรงนี้ครับมะเขือไข่เต่าครับ ก็ยังเป็นสีม่วงนะครับ อ๋อมองเห็นกระเจี๊ยบอีก ลูกหนึ่งครับอันนี้ลูกเบ้อเริ่มเลยครับ น่าจะเริ่มแก่ครับต้องเด็ดครับ ส่วนตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมครับ แค่วางกระถาง เป็นแนวไว้แค่นี้ครับ มะระขี้นกก็เริ่มจะโตครับ ส่วน ฟักเขียว ก็ โตวันโตคืนครับลูกนี้ก็ ลูกสวยครับ ลูกนี้ก็ เป็นป่องๆตรงก้นครับเหมือนน้ำเต้าครับ อันนี้ก็อีกรูปทรงหนึ่งครับก็คือตรงหัวจะเรียวครับ เหมือนคนลงพุงครับก็จะ อ้วนข้างล่างครับ ส่วนลูกนี้ก็ เหมือนจะ เป็นป่องๆข้างล่างเหมือนกันครับเหมือนลูกโป่งครับ <laughs> แต่ละรูปทรงก็จะไม่เหมือนกันครับ พืชผักที่ปลูกในสวนไม่ว่าจะเป็น พันธุ์เดียวกันครับ โตมาอาจจะจากต้นเดียวกันซะด้วยซ้ำครับ ปานชื่นก็เริ่มจะโตครับ แต่ว่าไก่ก็ชอบมาเหยียบย่ำครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นมะเขือเทศ ที่กำลังเลื้อย ขึ้นค้างแต่ว่า ยังไม่มีลูกครับ มีแต่ดอกนี่ครับเล็กๆนี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็ เลมอนครับ ตอนแรกก็มีลูกอยู่ลูกเดียวครับ แล้วก็เพิ่มมาอีก 2 ลูกครับนี่ครับ ข้างบน เดี๋ยวถ้าผม ไปหาค้นเก็บมาได้ก็อาจจะมีลูกเพิ่มมาอีกครับ <laughs> ก็หมายถึง ลูกปลอมนั่นแหละครับ เป็นลูก เลมอนที่เอามาแขวนไว้ ให้ดูสวยงามเฉยๆครับ สวนผมต้องดูให้ดีครับ ผลผลิตแต่ละอย่างบางทีก็ เหมือนลอกๆครับ ก็คือเป็นผลผลิตปลอมก็มีครับ ก็ทำเอาไว้ ให้ตัวเองได้ดูเพลินๆตา แล้วก็ มีความสุขมีความตื่นเต้นแค่นั้นแหละครับ เวลาเดินเข้ามาในสวนครับ เราก็ ผสมผสานกันไปครับ ทั้งผลผลิตที่เป็น ของจริงที่จับต้องได้ที่กินได้ครับ ใช้งานได้จริงๆ กับผลผลิตที่ เป็นของเทียมของปลอมครับทำขึ้นมาเพื่อที่จะเพิ่มสีสันให้กับสวนนั่นนะครับ มีทั้งดอกไม้ ปลอม ผลไม้ปลอมครับ สวนผมครับ ต้องดูให้ดีครับ องุ่นก็ปลอมครับ <laughs> แต่การดำเนินชีวิตของผมก็ ดำเนินชีวิต ไปแบบบนความจริงครับ ไม่ใช่ดำเนินชีวิตแบบปลอมๆครับ ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความจริงนั่นครับ เราจะได้มีความสุขในชีวิตครับ อย่าไปปลอมครับ ชีวิตครับ นี่ครับสวยงามครับ 5 พวงก็ มูลค่า 339 บาทครับ ตกพวงเท่าไหร่ก็ บวกลบคูณหารเอาเองครับ ก็สวยดีครับ พอดูแล้วช่วงเช้าๆก็ เขาจะมีเหมือนมี สีขาวๆครับ เคลือบมาด้วยครับ คล้ายองุ่นครับ ถ้าดูแบบเผินๆครับ นี่ครับ ดูแล้วก็เพลินดีครับ ในความรู้สึกของตัวเองครับ เวลาเดินเข้ามาในสวน ถึงแม้ว่าจะเจอ ทั้งของจริงทั้งของปลอมครับ ก็อย่างที่บอกครับ การดำเนินชีวิตเราก็อยู่บนพื้นฐานของความจริงครับ อย่าไปหลอกไปปลอม ใครหรือว่าอย่าไปหลอกตัวเองครับ ในด้าน การใช้ชีวิตครับ ต้องอยู่บน พื้นฐานของความจริงเท่านั้นแหละครับ อยู่บนสัจธรรมครับ ตื่นเช้ามาชีวิตผมก็ไม่มีอะไรครับ ถ้าไม่ได้รดน้ำต้นไม้ก็เข้ามา ชื่นชมบรรยากาศในสวนแล้วก็พร่ำไปเรื่อยๆครับ <laughs> ว่าจะทำนู่นทำนี่ลงมือทำได้ก็ เยิ่นเย้อครับ พริกก็น่าจะ ไปเรียบร้อยครับ เหลือแต่ลูกครับใบร่วง คงไม่ฟื้นแล้วครับ ส่วนมะม่วงก็ มองเข้ามาทีไรก็สดชื่นครับ เป็นต้นอาจจะเป็นเขียวเสวยครับ แต่ว่าออกลูกมาเป็นน่าจะเป็นมะม่วง น้ำดอกไม้ครับ ความสดใสก็จะอยู่ที่กล้วยไม้ครับ แล้วก็ ดอกทานตะวันครับ ที่บาน ไม่รู้โรย ก็เป็นดอกไม้ปลอมนั่นแหละครับ ก็เพิ่มสีสัน ส่วนพื้นก็มีแต่ ใบของมะม่วงแล้วก็ต้นหลิวที่ร่วงหล่นครับ ในบ่อก็จะ จอกก็จะน่าจะโดนหนอน กิน ไปเรียบร้อยครับ ดูครับ ดูกระจัดกระจายใบก็เป็นรูพรุนไปหมดครับ ก็ไม่สวยครับ อาจจะรื้อขึ้นมาทำปุ๋ยครับ ให้เขาแตกใหม่ครับ จอกนี้ปลูกก็ทนทานครับ เขาก็จะขยายอยู่ได้เรื่อยๆครับ ส่วนเพิงหมาแหงนตรงนี้ก็ ลืมไปแล้วครับ ตอนนี้มัวแต่ทำอย่างอื่นครับ แต่ว่า เดี๋ยวก็คงต้องทำให้เสร็จครับ เดี๋ยวจะมายึด ระแดงไม้ไผ่นี่ครับ ให้ มั่นคงครับ ไม่ให้ขยับเขยื้อน แล้วก็จะได้ ตกแต่ง อย่างอื่นต่อไปครับ ประตูก็ยังไม่เรียบร้อยครับ ยัง กั้นแบบนี้อยู่ครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้แล้วครับ เข้ามานั่งได้ครับ เก้าอี้มี ให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ ส่วนอุปกรณ์ตรงนี้ก็จะทยอยขนออกให้หมดครับ ให้เกลี้ยงครับ จะได้ดูโล่งตา ส่วนสีต่างๆก็จะ ค่อยๆเสริมค่อยๆเติมเข้าไปครับ จะทาแบบไหนจะทำยังไงครับ เพราะว่าโครงสร้างเสร็จไปแล้วก็ไม่มีอะไรต้องยุ่งยากครับ ส่วนด้านข้างก็ เคลียร์ไม่ยากครับ มาทำความสะอาด ก็แป๊บเดียวก็คงเสร็จครับ เพราะว่า ถ้าเอาไป รื้อไปทิ้งมันง่ายครับ แต่ว่าจะสร้างขึ้นมา มันก็จะใช้เวลานะครับ เพราะว่าตอนเรารื้อ เราขนมันก็จะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ครับ ของเล็กๆน้อยๆครับ ดอกกล้วยไม้ก็จะ สีชมพูสดใสครับ ผมก็จะชื่นชมกับธรรมชาติภายในสวนแบบนี้ ทั้งเช้าทั้งเย็นครับ ชีวิตผมตอนนี้ไม่มีอะไรครับ หลังจาก ว่างจากการทำงานครับ นี่ก็ดอกกล้วยไม้ครับ ก็พาชมบรรยากาศสวนที่ ยังไม่เรียบร้อยครับ ตรงนี้กระถางก็เดี๋ยวค่อยๆ จัดค่อยๆขนให้ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ก็คงไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วครับ ตอนนี้สวนผม ฝนก็หยุดตกไปแล้วครับ ก็อย่างที่บอกครับน่าจะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวครับกรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็บอกเตือนมานะครับว่า หน้าฝนของ ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง น่าจะเริ่มหมดแล้วครับก็จะไป เริ่มต้นหน้าฝนที่ภาคใต้ครับเพราะว่าภาคใต้เขาอยู่ใกล้ทะเลครับ น่าจะ ไม่ค่อยมีหน้าหนาวครับอาจจะไม่มีครับมีแต่หน้าฝนครับ ฝน8แดด4นั่นแหละครับ ก็หมายถึงว่า ฝนตก8เดือนมีแดด4เดือนประมาณนี้ครับเป็นคำเปรียบเปรยครับ ก็อาจจะใกล้เคียงความจริงครับเพราะว่าภาคใต้เขาอุดมสมบูรณ์ไปด้วย ป่าไม้ครับภูเขาประมาณนี้ครับแม่น้ำแล้วก็มีทะเลครับ ครบสูตร ของธรรมชาติครับ ฤดูกาลก็เลยอาจจะไม่เหมือนภาคอื่นสักเท่าไหร่ครับ มีแค่2ฤดูครับฤดูฝนกับฤดูร้อนประมาณนี้ครับ ส่วนไก่ก็ ต้องอยู่ในสุ่มครับน้องมี ถ้าผมไปทำงานก็นี่แหละครับ ก็ให้อยู่ในสุ่มครับข้าวก็ กินไม่หมดครับข้าวเปลือก ก็ไม่เป็นไรครับมันไม่เสียอยู่แล้วครับก็แค่เลื่อน เข้าไปให้เขาเข้าไปครับให้เขาจิก กินได้สะดวกครับนี่ครับ ไก่เขาก็อยู่ง่ายๆกินง่ายๆครับ ไม่วุ่นวายเหมือนคนเท่าไหร่ครับ ไม่คิดเยอะครับ เอาแค่ชีวิตให้รอดให้รอดไปวันๆก็พอครับไก่ครับ เขาอยู่ตรงไหนที่ชินแล้วเขาก็อยู่อย่างนั้นแหละครับ ส่วนตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับ ยังรกตาอยู่ครับเดี๋ยวให้ดินเข้าที่ก่อนครับ ขยะก็ นี่ครับ ไม่อยากเปิดนานครับ กินมาครับ <laughs> ดินเริ่มยุบครับเดี๋ยวต้องเติมดินครับ ส่วนตรงนี้ เมื่อวานตอนเย็นผมก็มาล้างไว้ แต่ว่ามืดครับ มองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าก็ เกลี้ยงเกลาขึ้นเยอะครับ ส่วนตรงนี้น้ำก็ ขังครับ เดี๋ยวหาซิลิโคนหาปูนมาอุดก็คงใช้งานได้ครับปรับระดับให้ เสมอหน่อยก็ คงดูดีขึ้นครับ อาจจะไว้ตรงนี้แหละครับ หมดแรงที่จะย้ายแล้วครับเพราะว่ามันหนักครับอีกอย่างย้ายบ่อยๆกลัวแตกครับผมทำแตกมาหลายลูกแล้วครับปูน <laughs> ทางนู้นก็ ยังรกๆครับมีมะเขือด้วยครับตรงนู้น ยังมี พืชผักให้เก็บกินอยู่ครับสวนผม มัวแต่ พูดพร่ำทำเพลงก็ เดี๋ยวจะลืม ปล่อยพ่อโจ้นกับแม่กุมภาออกจากห้องนอนครับ เดี๋ยวเขาจะงอนนะครับ อุตส่าห์ไข่ให้กินทุกวันก็ เยินเยอะครับกว่าจะทำอะไรครับข้าวเปลือกก็จะหมดเลยครับ แท่น สองตัวผัวเมียครับ ยังไม่ไข่เพิ่มครับ แม่กุมภายังกกไข่ฟอร์มอยู่ครับ เดี๋ยวจะเข้าเปลือกมาเพิ่มให้ครับ บริเวณนี้ดินก็เริ่มแห้งครับ พอดินเริ่มแห้งเดี๋ยวผมก็คงเข้ามาจัดการทำความสะอาดให้ดูดีขึ้นครับ ตอนนี้ก็ปล่อยรกร้างไว้แบบนี้ก่อนครับ ก็ไม่ต้องไปมองเยอะครับทำใจไว้ก่อนครับ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างสภาพอากาศฤดูกาลเข้าที่ก่อนครับ หน้าหนาวก็เป็นอะไรที่เราทำอะไรได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ ของที่เปียกๆที่แฉะๆก็จะแห้งเร็วครับ เพราะว่าอากาศแห้งครับ ความชื้นจะไม่ค่อยเยอะครับหน้าหนาวไม่เหมือนหน้าฝนครับ กะเพราก็ใบหงิกๆงอๆครับ ต้องคอยเด็ดไปครับ เมื่อวานก็มาเด็ดไปผัดกะเพราอยู่ครับ แต่ใบก็ไม่ค่อยสวยครับ ท้องฟ้าเริ่มแจ่มใสแล้วครับ มีแสงแดดขึ้นมา ความรู้สึกเหมือนว่าจะเป็นหน้าหนาวครับ วันนี้ก็พามารายงานอัปเดตบรรยากาศภายในสวนครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนครับ ในบรรยากาศช่วงที่เริ่มจะเข้าหน้าหนาวครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับควรรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ